อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้าน ท่าเรือค่ะ
อยู่ท่าเรือ
ค่ะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
อ่าฮะ
ค่ะ
เชื้อเต็มเชื้ออะไรอยากจะบันทึกเชื้อไว้ด้วย
ปานียอสุรางค่ะ
ปานียอสุราง
ค่ะ
อ่าฮะ
ปานียอสุราง
อ๋อนี่ก็ คนทำขนมนะผู้ชำนาญ
ค่ะ
ทำขนมลาขนมบาขนมเดือนสิบ
ขนมดีซ้ำ
อ่าฮะ
ค่ะ
ไอ้มานี่ทำกี่อย่างทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมดมีขนมลาขนมบาขนมดีซ้ำ ข้าวพอง
ข้าวพอง
ค่ะ
ค่ะโอเค น้ำผึ้งผสม
ค่ะน้ำผึ้งผสม
น้ำผึ้งผสม
ค่ะ
ทำไม ไอ้เมื่อกันน้ำตาลโนดอ่ะอันนี้น้ำตาลอ้อยน้ำตาล
อ้อยน้ำตาล
มะพร้าว
ค่ะ
น้ำตาลโนดมีไหมไม่มีไหม
น้ำตาลโนด มันเป็นน้ำตาลโนดของ อะไรแล้วนะพี่เมื่อกี้น้ำตาลไอ้ก้อนดำๆนั้น ที่แต่น้ำตาลก้อนดำๆอ่ะน้ำตาล
ขนมดีทำกับขนมไอ้
แป้งเดียวกันแต่ส่วนผสมมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันใส่กล้วย
ใส่กล้วยเลย
ค่ะขนมดีซัมใส่กล้วย แล้วก็น้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวเหนียว ขนมบ้ามี แป้งข้าวเหนียวแล้วก็มี
มีอะไรบ้างนะส่วนผสมอะไรมีไอเนี่ยมีแป้งอะไรบ้างเนี่ยที่ขนม
แป้งข้าวเหนียว
อ่าฮะ
แล้วก็กล้วย นะคะ กล้วยเสร็จแล้วก็น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้สุก
อ่าฮะ แล้ว
ถ้าแป้ง1 กิโลก็น้ำตาล เกือบจะ1 กิโล8 ขีด
เท่ากัน
ค่ะ
และกล้วยอ่ะ
กล้วยก็ประมาณ1 หวีกี่ลูกก็ได้แต่ว่าขอเป็นหวีนึง
เป็นหวีใช่ไหมโอเคโอเคมี3 อย่างนะเนี่ย
มี3 อย่าง
โอเคโอเค
ขนมไอ้ขนมบ้าก็มีแป้งน้ำตาล นะคะมีแป้ง ส่วนมากเขาจะใช้เป็น
แล้วอ๋อก็ แล้วไอ้น้ำตาลนะน้ำตาลโตนดใช่ไหม
น้ำตาลโตนดเหมือนกันค่ะ
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนด
น้ำตาลปี๊บเนี่ยโอเคโอเค
ใช้น้ำตาลเดียว
แล้วอย่างอื่นมีไหมเกลืออะไรไม่มี
เกลือมีค่ะใส่เกลือ ช้อนกาแฟ
ช้อนกาแฟ
ในแต่ละครั้งที่ทำ
เอาทุกครั้งไม่ใช่ใส่ทีเดียวกันเลย
ไม่
ทำไมอ่ะ
ในแต่ละครั้งที่เราทำ
หมายทำอะไรหมายทำ
ใส่เกลือค่ะ
หมายถึง
ให้มันรสเข้ม
ใส่เกลือตอนในอะไรใส่ตอน
ผสมกับน้ำตาล
เอาเวลาทำไอ้นี่ใช่ไหมในแป้งใช่ไหม
ในแป้ง
อ๋อในแป้งอ๋อโอเค
ต้องมีเกลื มีเกลือน้ำตาลแป้งกล้วย
อืม อืมอืม
เป็นขนมดีซัมนะคะ
โอเค
แต่ถ้าเป็นขนมบ้าเนี่ยมีแป้ง แล้วก็มีน้ำตาล ถ้าเราจะใส่ไอ้พวกเผือกหรือว่ามันก็ได้นิดนึงให้มันนุ่ม้
ไอ ขนมบ้าไม่ต้องใส่กล้วยใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ใส่มันพวกนั้นได้ใช่ไหม
ได้
โอเคครับ
เคี่ยวน้ำตาลก่อนครั้งแรกนะคะ
อ่า แล้วน้ำตาลนี่
เราเคี่ยวน้ำตาลไม่ต้องไปใส่น้ำนะคะเคี่ยวไว้เฉยๆ
เอา
จนกว่าจะน้ำตาลเนี่ยมันจะข้นได้ที่ หรือว่ามีกลิ่นหอมของน้ำตาลนะคะ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่
คือที่ปักษ์ใต้บ้านเราเนี่ยก็ใช้น้ำตาลโตนดใช่ไหม
ค่ะ จ้าน้ำตาลโตนดค่ะ
อ่าที่นี่ผสมอะไรบ้างน้ำตาล
หรือน้ำตาลจากนะคะรู้จักต้นจากที่เขาดูดบุหรี่นะคะ
อ่า อ่าฮะ
ใช้น้ำตาลสองอย่าง
อ่า
นะคะ
น้ำตาลจาก
ผสมกัน น้ำตาลจากแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว
มัน อ่าฮะ
ผสมกันนะคะ
หาซื้อได้อะที่นี่มีอ่ะมีไหมน้ำตาลจากมีเนี่ย
ค่ะ น้ำตาลจากไม่ค่อยจะมีเราก็มา
ผสม
ผสมเป็นน้ำตาลอ้อยค่ะ
อ่า แล้วทำไมมันเหลวไม่ทำไมข้นกว่านี้อ่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อนขั้นแรก พอเราเคี่ยวน้ำตาลเหมือนกับตังเมนะคะ
เอามันมาละลายก่อนมันเป็นก้อนเดี๋ยวมันละลายแล้วก็เคี่ยว
จ้ะ มันละลาย
อือฮึ
ไม่เราใส่น้ำตาลไปในหม้อเสร็จก็ขึ้นไฟขึ้นเตาไฟนะคะ
แล้วมันละลาย
แล้วให้น้ำตาลมันละลายหรือว่าเหลวเป็นเนื้อเดียวกันหมด
อืมอืมอืม อ๋อครับโอเค
เสร็จแล้วก็ผสมน้ำลงไป นะคะ
อืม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 
น้ำตาล5กิโลก็น้ำ3กิโลค่ะ
น้ำตาลห้าน้ำสาม
น้ำ3นะคะเสร็จแล้วเราก็ตั้งไอ้ตัวน้ำตาลเนี่ยให้เย็น
ครับโอเค อ่า
นะคะ
แล้วทำอะไรต่อ
พอตั้งให้เย็นเสร็จ เราก็มาผสมกับแป้งนะคะ
ผสมกับแป้งไง
ผสมกับแป้งนะคะ แป้งก็ถ้าเป็นขนมลากรอบ
ใช้แป้งอะไรครับ
ก็ใช้แป้งมันนะคะ
เนี่ยนี่ก็
ใช้แป้งมันค่ะ
แป้งมันนี่ได้ใช่ไหมของที่นี่ใช่ไหมแป้งมัน
จ้ะแล้วก็ยังมีอีกแป้งนะคะคือแป้งข้าวเจ้านะคะ
อืมอืม
สองแป้งผสมกัน
สัดส่วนเท่าไหร่กับสองแป้งเนี่ย
สัดส่วนนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้าประมาณ4ถุงนะคะ แล้วก็ใช้แป้งมันเนี่ยประมาณ6ถุง
ครับ
นะคะถุงละครึ่งกิโล นะคะเสร็จแล้วก็เราก็มานวดแป้งกับน้ำตาลเนี่ย
ครับครับ อ่าฮะ
ให้มันเข้ากัน แล้วก็ถ้านวดด้วยมือหรือด้วยที่นวดเนี่ยนะคะต้องคนไปทางเดียวกันต้องวนไปทางเดียวกันนะคะ
อ่าฮะครับ
ต้องวนไปทางเดียวเพื่อที่จะให้เนื้อแป้งเนี่ย มันจะได้ตัวหรือเข้าที่เหมือนกัน นะคะเส้นมันจะไม่ขาดตอนเราทอดนะคะ
แล้วสัดส่วนแป้งกับน้ำตาลเท่าไหร่อะ หรือว่า
ถ้าน้ำตาล
ดู
น้ำตาล5กิโลนะคะแป้งก็ประมาณ7กิโล
7กิโล
นะคะ
ครับครับน้ำตาลหมายถึงว่าน้ำตาลเหลวนะ5 กิโล
น้ำตาลเหลวแล้วนะคะน้ำตาลเหลว
5 กิโลครับ ครับอันนี้ต้องหมักไว้กี่วันนะ
ต้องหมักไว้ประมาณ 1-2 วัน
อืมฮึ
นะคะ หรือถ้าเรา รีบเราก็ทำเลยได้
อืมฮึ
แต่ต้องทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันหรือ1วัน
ครับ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 
นะคะ เนี่ยเพราะว่าให้น้ำตาลกับแป้งเนี่ย มันจะได้กลมกลืนกันแล้วก็มันจะได้เหนียวเข้ากัน
ก็คืนข้าว ครับครับครับ
แต่ถ้าเราละลายแล้วก็ทำเลยเนี่ย เส้นมันจะขาด
อืมอืม
เส้นมันจะขาดนะคะอันนี้เส้นมันไม่ขาดตอนทอด
อ่าโอเค อืมอืมครับ
เนี่ยมันใช้ได้แล้ว
อ่าโอเคโอเค ได้เลย ดีแล้วบันทึกไว้อย่างนี้เลยอืมอืมอืม อันนี้นี่ไปไอ้นี่ขบวนการในทำขนมลาอย่างนี้
ขนมลา
ทีนี้เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวค่อยไปดูก็ไปดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม โอเคครับ
อันนี้คือที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะ
เอาเนี่ยทำอะไรอ่ะ
แล้วอันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวใส่สีฮะ
เอา อันนี้ใส่สีอาหารนะคะ
อ่า
สีอาหารเพื่อที่จะดัดแปลงเป็นสีที่มันดูสวยงามก็เปรียบเสมือนข้าวพองเนี่ยเปรียบเสมือนภาชนะนะคะที่เราทำไปทำบุญนะคะ
อืม อ่าฮะ ครับครับ
ก็แล้วแต่จะแต่งสีหรือไม่แต่งนะคะได้ทั้งนั้นเลยเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวที่เราแช่ไว้ประมาณ
ครับครับ ครับ เนี่ยเนี่ย
8ชั่วโมงนะคะหรือ6ชั่วโมงเนี่ย
ครับครับ ครับ
เอาไปนึ่งนะคะ
ครับ
เวลาเรานึ่งเสร็จแล้ว
อืม
เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะคะ
ก้อนแบบนี้ฮะ
มาปั้นเป็นก้อนนะคะ
อ๋อใส่สีด้วยครับครับครับ
ปั้นเป็นก้อนค่ะมาปั้นเป็นก้อน
ปั้นแล้วก็ตาก
อันนี้ข้าวเหนียวสีดำนะคะ
อ่า
อันนี้คือข้าวเหนียวสีดำ
เดี๋ยวทำเป็นสีใส่สีทั้งหมดในนี้ไหมใส่สี
อันนี้ไม่ได้ใส่สีค่ะอันนี้มันเป็นข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อครับเอาข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำเอาเหนียวดำอ่าฮะ
ข้าวเหนียวดำมันจะเป็นดำของมันเองนะคะธรรมชาติ
ครับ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  ครับครับครับ
อันนี้
ไอ้นั่นไอ้นั่นใส่สี
ใส่สีอาหารค่ะ
อ๋อทำเป็นเรือทำเป็น
จ้ะ พอเรานึ่งเสร็จนะคะพอเรานึ่งเสร็จเราก็มาเข้าเป็นตัวแบบนะคะ
อ่าฮะ
เรามาเข้าเป็นตัวแบบ แบบเป็นพิมพ์พองนะคะหรือว่าแบบกลมหรือว่าตัวเล็กตัวน้อยแล้วแต่
อ่าฮะครับครับ
จะใช้นะจ๊ะ
ครับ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 
พอเสร็จแล้วก็พอมันแห้ง เราตากแดดประมาณ 2-3 วัน
อืมอืมอืม
เวลามันแห้งนะคะเราก็นำไปทอดกับน้ำมัน นะคะ
ครับครับครับ
พอไป
ทอดใส่อ๋อทอดเฉยๆใช่ฮะ
ทอด จ้ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่น้ำตรงน้ำตาลอะไรแป้งเฉยๆไม่มีอะไร
จ้ะ ถ้าสมมติว่าเราจะกินหวานสีดำเนี่ยนะคะมันจะอร่อยเราก็เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาโรย
ครับ มาหยอดอ๋อโรยโรยโรยหน้าใช่ไหม
จ้ะ
ครับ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 
ใช้กินกับกาแฟเป็นของเล่นอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ อืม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  โอเคครับได้
แป้งข้าวเจ้านะจ๊ะ
ครับ
แป้งข้าวเจ้าผสมแป้งข้าวเหนียวนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้มันแข็งนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลที่เราเคี่ยวสุกไว้อีก
ส่วนผสมเท่าไหร่น้ำตาลกับแป้งอ่ะ
แล้วก็ ส่วนผสมค่ะ น้ำแป้งข้าวเจ้า1 กิโลสมมติว่า1 กิโลนะคะ
ครับครับครับ
แป้งข้าวเจ้า1 กิโลแป้งเหนียวสักประมาณ2 ขีดถึง3 ขีดแล้วแต่จะชอบนิ่มหรือว่ากรอบนะคะ
ครับครับครับ
ถ้าชอบกรอบก็ใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะๆแต่ถ้าชอบนิ่มเนี่ยใส่แป้งข้าวเหนียวเยอะๆนะคะ
ครับ เดี๋ยวแป้งเอาทำสองอย่างสองชนิดเหรอ
เยอะเนี่ย ค่ะ
ผสมกันเข้าใช่ไหม
ผสมกันเข้าสมมุติว่าแป้งข้าวเหนียว1 ห่อ
หนึ่งกิโล
1 กิโลนะคะแป้งข้าวเจ้า1 กิโลแล้วก็ใส่แป้งเหนียวประมาณ3 ขีด
ครับ ยาว 3 ขีดครับ
ค่ะแล้วก็น้ำตาลก็ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลครับแล้วอย่างอื่นมีไหมเกลือ
เกลือ1 ช้อนชาค่ะ
หนึ่งช้อนชาครับครับ
ค่ะเคี่ยวน้ำตาลเสร็จก็มาผสมกับแป้งเขา
อืม
นวดให้นานที่สุดเท่าที่เราจะนวดได้ นะคะให้แป้งมันพองตัว
อ่าฮะ ครับครับ
แล้วเราก็ตั้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง นะคะให้น้ำตาลแป้งนะคะมันจะได้เข้ากัน
ครับ
แล้วนำมาทอดค่ะ นำมาทอดเสร็จแล้ว
มาทอดใน
ในกระทะในน้ำมันค่ะ
น้ำมันเนี่ย น้ำมันนี่ต้องใช้น้ำมันอะไรหรือเปล่าหรือว่า
ต้องใช้น้ำมัน
มันมะพร้าว มันพืชได้ไหมไม่ได้
เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ
ได้ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
น้ำมันที่ทอดขนมแล้วมันกรอบอะค่ะมันจะอร่อย
อ่าฮะอ่าทีนี้ไอทำขนมลานี่ต้องใช้น้ำมันปาล์มมะพร้าวใช่ไหม
มะพร้าวหรือว่าปาล์มค่ะ
น้ำมันปาล์มได้ใช่ไหม
จ้ะ ปาล์มหรือว่ามะพร้าว
ครับครับครับ
ค่ะมันจะไม่ติดกระทะ
อ่าไอกระทะนี่เขาทาใช่ป่ะเขาทาหรือเปล่ามัน
ใช้ทา
ไม่ได้ใส่น้ำมันลงเยอะๆไหมเขาทาแค่นั้นเองให้มัน
น้ำมัน ไม่ได้ใส่ค่ะใช้ผ้าถูค่ะถูกระทะ
อ่า
ค่ะมันจะมีผ้า
เพียงให้มันร่อนเปิด
ค่ะให้ใช้ผ้าถู เสร็จแล้วก็ให้ถ้าสมมติว่ากระทะเราใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ
เราก็ต้มไข่แดงสุก
อ๋อแบบทำขนมอะไรขนมครีมมาบ้านเราใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะฮะฮะ
ใช้ไข่แดงสุกเนี่ยนะคะใช้ถูกระทะ
อืม
ถูจนกว่ากระทะมันจะร่อน
อืม ครับ
พอกระทะร่อนเสร็จแล้วเราก็ ละเลงขนมลาได้เลยค่ะ
อ่าโอเคอันนั้นพิธีการวิธีทำเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีหนึ่ง
พิธีทำ
อันนี้เป็นสูตร
ได้ แต่อันนี้เป็น
ที่เราไม่ต้องจดเลยอ่ะบันทึกกันง่ายดี <laughs> เดี๋ยวก็มาลอกอีกทีหนึ่ง
จะมาขายแล้วก็ลอกไปเรื่อยๆ